กลางผืนดินอันเงียบสงบ ยังมีเสียงหัวเราะของเด็กๆ ก้องกังวานอยู่ในสายลม จากร่องรอยเมืองเก่าที่ซ่อนเรื่องราวไว้ใต้ผืนดิน จึงไม่ใช่แค่พื้นที่ทางภูมิศาสตร์ แต่คือพื้นแผ่นดินแห่งการเรียนรู้ที่มีชีวิตมีหัวใจที่เราชาวเครือข่ายลำดวนจะร่วมกันสานต่อ เพื่อพัฒนาพลเมืองแห่งอนาคต ให้เติบโตอย่างงดงามท่ามกลางบริบทของชุมชน วัฒนธรรม และธรรมชาติ ที่โอบอุ้มการเรียนรู้อย่างเป็นมิตรและยั่งยืน เครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการลำดวน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต1ประกอบไปด้วยโรงเรียนทั้งสิ้น 19 โรงเรียน โดยมีโรงเรียนขยายโอกาส 4 แห่งในเขตพื้นที่ทั้ง 5 ตำบลและ 1 เทศบาลของอำเภอลำดวน ซึ่งในปีการศึกษา 2568 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 2,690 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 224 คน ผู้บริหารสถานศึกษาทั้งสิ้น 19 คน และรองผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน 2 คน มีท่านผู้อำนวยการวิรชัดบุญรับ เป็นประธานเครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการลำดวน ข้อมูลพื้นฐานสถานศึกษาในสังกัดเครือข่ายสถานศึกษาแบบบูรณาการลำดวน ประจำปีการศึกษา 2568 โรงเรียนอนุบาลลำดวน สุรพินราชนุสรณ์โดยการนำของท่านผู้อำนวยการแสนเพลิดเพลิน ประเชิญกุลรัตน์และท่านรองจารุวรรณบูรเจริญ มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 354 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 23 คน ผลงานความภาคภูมิใจ โรงเรียนคุณภาพประจำอำเภอ ทะยานสู่โรงเรียนมาตรฐานสากล อนุบาลลำดวน นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี โรงเรียนวัดทักษิณวารี โดยการนำของท่านผู้อำนวยการหน้าตาดี เชี่ยวชาญวิชาการอย่างเจนชัด ทิติพัฒน์ประจวบสุข จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 154 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 14 คน ผลงานความภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับทอง วัดทักษิณวารี มั่นศึกษา พัฒนาชีวิต คิดช่วยสังคม นิยมคุณธรรม โรงเรียนศิริราชวิทยา โดยการนำของท่านผู้อำนวยการมีจิตอาสามาริสาเพชรนอก จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 197 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 15 คน ผลงานความภาคภูมิใจ นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศแฟนพันธุ์แท้ประวัติศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนศิริราชวิทยา สุขภาพดี มีคุณธรรม นำความรู้ โรงเรียนบ้านตะเมาะ โดยการนำของท่านผู้อำนวยการหนุ่มผู้จริงใจ สมบูรณ์นินไทย จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 53 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 8 คน ผลงานความภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลเหรียญเงิน การแข่งขัน AMAT ระดับประถมศึกษา ชิงถ้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ บ้านตะเมาะ Learning Today Leading Tomorrow โรงเรียนบ้านจรวย โดยการนำของท่านผู้อำนวยการผู้เอื้อเฟื้อ เกื้อกูล สมบูรณ์เกลี้ยงพร้อม จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 99 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 11 คน ผลงานความภาคภูมิใจ เป็นสถานศึกษาที่มีนักเรียนได้คะแนนผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ O-NET สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับชาติทุกรายวิชา บ้านจรวย โรงเรียนน่าอยู่ คุณครูมีคุณธรรม นักเรียนมีคุณภาพ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เคียงข้างชุมชน โรงเรียนบ้านภูมิสตึง โดยการนำของท่านผู้อำนวยการหนุ่ม จอมฟิต พิสิทธิ์ บุญประสาท จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 173 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 11 คน ผลงานความภาคภูมิใจ เป็นสถานศึกษาที่มีผลคะแนนการสอบ NT สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับชาติ และมีนักเรียนสอบ RT เต็ม100คะแนนจำนวน 10 คน บ้านภูมิสตึง นักเรียนภูมิรู้ คุณครูภูมิธรรม ชุมชนภูมิใจ โรงเรียนบ้านโชคเหนือ โดยการนำของท่านผู้อำนวยการผู้ประหยัดมัธยัสถ์นาริพัฒน์สาแก้ว จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 114 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 14 คน ผลงานความภาคภูมิใจ เป็นสถานศึกษาที่มีผลคะแนน ผลการทดสอบ NT สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับชาติ โรงเรียนบ้านโชคเหนือ เป็นแหล่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีคุณธรรม เน้นการประหยัดอดออม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีคุณภาพตามมาตรฐานการเรียนรู้ โรงเรียนอรุณวิทยากร โดยการนำของท่านผู้อำนวยการหนุ่มผู้ซื่อตรงจักรพงศ์ประดับสุข จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 69 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 9 คน ผลงานความภาคภูมิใจ เป็นสถานศึกษาที่มีผลคะแนนผลการทดสอบ NT สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับชาติ ดรุณวิทยากรเสริมสร้างทักษะสู่ความสำเร็จ โรงเรียนบ้านระไซโดยการนำของท่านผู้อำนวยการเสียงสะออน จุไรพรสายสีแก้ว จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 114 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 13 คน ผลงานความภาคภูมิใจ ได้รับคัดเลือกให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ Learning Center ภายใต้การดำเนินโครงการประจำปีการศึกษา 2567 ของบริษัท CPO จำกัดมหาชน โรงเรียนบ้านระไสพอเพียง พออยู่ พอใช้ พอใจ โรงเรียนบ้านตรำดม โดยการนำของผู้อำนวยการผู้ทรนง ณรงค์คำชาย จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 155 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 13 คน ผลงานความภาคภูมิใจได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับทอง บ้านตรำดม พื้นที่แห่งความปลอดภัย เข้าใจเข้าถึงสู่การพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนอย่างรอบด้าน โรงเรียนบ้านหนองยาง โดยการนำของท่านผู้อำนวยการผู้น่ารัก นงลักษณ์ชุบสุวรรณ จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 114 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 13 คน ผลงานความภาคภูมิใจได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับทอง บ้านหนองยาง ดำรงไทย ใฝ่งาน ชาญวิชา โรงเรียนบ้านตระเปียงเตีย โดยการนำของท่านผู้อำนวยการหนุ่มหน้ามน ชุมพลประกอบดี จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 202 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 14 คน ผลงานความภาคภูมิใจได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชร ตระเปียงเตีย เรียนดีมีวินัยใฝ่คุณธรรมนำสู่สังคม โรงเรียนบ้านหนองคู โดยการนำของท่านผู้อำนวยการวัยละอ่อน วราพรคลังชนัง จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 169 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 13 คน ผลงานความภาคภูมิใจได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเงิน หนองคู สิ่งแวดล้อมรักษากิริยางดงาม โรงเรียนอมรินทร์ราชวิทยา โดยการนำของท่านผู้อำนวยการเอื้ออารี ทัศนีขามชู จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 154 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 18 คน ผลงานความภาคภูมิใจได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับทอง อมรินทร์ถิ่นเลิกสุราลือเรื่อง รุ่งเรืองอารยธรรมขอม โอบล้อมป่านานาพันธุ์ สรรสร้างนักเรียนดีมีคุณภาพสู่สังคม โรงเรียนบ้านมรุจรุงหนองปริง โดยการนำของท่านผู้อำนวยการนักคิด พานุวิทย์ประดับสุข จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 38 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 7 คน ผลงานความภาคภูมิใจ นักเรียนได้คะแนนสอบ RT เต็ม 100 จำนวน 2 คน และ NT เต็ม 100 จำนวน 3 คน มรุจรุงหนองปริง โรงเรียนดี ถนน 4 เลน โรงเรียนบ้านโคกเกาะ นำโดยท่านผู้อำนวยการหุ่นอัปสรา พันธิพาเลิกศรี จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 86 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 10 คน ผลงานความภาคภูมิใจเป็นสถานศึกษาที่มีผลคะแนนผลการทดสอบ RT สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับชาติ โคกเกาะเรียนดีกีฬาเด่นเน้นคุณธรรมนำพัฒนา โรงเรียนบ้านตะเคียน โดยการนำของท่านผู้อำนวยการจอมขยัน จันทราวันลวดเงินจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 108 คนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 14 คน ผลงานความภาคภูมิใจ รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยจากกรมส่งเสริมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกระทรวงแรงงาน บ้านตะเคียนยิ้มใสไหว้สวย โรงเรียนบ้านโชคใต้ โดยการนำของท่านผู้อำนวยการนักปฏิบัติ ชัยพัฒน์ห่อทอง จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 115 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 14 คน ผลงานความภาคภูมิใจ สถานศึกษาที่ผ่านประเมินการประกันคุณภาพภายนอกรอบที่ 5 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา โชคใต้ดี โชคใต้เลิศ เปิดโลกทัศน์สู่ศตวรรษที่ 21 โรงเรียนบ้านอู่โลก โดยการนำของท่านผู้อำนวยการผู้เจียนจัด วิรชัดบุญรับ และท่านรองกฤติมาสืบเสาะเสมอ จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 153 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 20 คน ผลงานความภาคภูมิใจ รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย จากกรมส่งเสริมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กระทรวงแรงงาน ปีที่ 4 บ้านอุโลกเรียนดีกีฬาเด่นเน้นความปลอดภัย ในยุคที่โลกเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว การศึกษาจำเป็นต้องก้าวให้ทัน และที่สำคัญกว่านั้นคือต้องก้าวให้ถูกทาง เครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการลำดวน จึงได้ร่วมพลังแห่งความตั้งใจของผู้บริหาร ครู และภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เพื่อขับเคลื่อนกระบวนการส่งเสริมการเรียนรู้ที่ไม่เพียงให้แต่ความรู้ยังเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้เติบโตอย่างแท้จริง กระบวนการเรียนรู้ในเครือข่ายนี้ จึงไม่ใช่แค่บทเรียนในห้องเรียน หากแต่เป็นการสร้างประสบการณ์ที่มีความหมาย เชื่อมโยงกับชีวิตจริง เปิดพื้นที่ให้เด็กได้ลงมือทำคิดเป็นทำเป็นอย่างเห็นคุณค่าของตนเอง เครือข่ายเชื่อมั่นว่าเมื่อการเรียนรู้มีความหมาย ผู้เรียนย่อมค้นพบพลังในตัวเอง และสามารถก้าวไปสู่อนาคตได้อย่างมั่นใจ เสียงลือเรื่องเมืองลำดวนสุรพิน คือแดนดินถิ่นชนเผ่าหลากวิถี เขมรลาวฮวยผสานประเพณี อีกมากมีปราสาทเมืองโบราณ เครือข่ายลำดวนมุ่งมั่นด้วยภารกิจ เพื่อขับเคลื่อนผลสัมฤทธิ์ทุกสถาน เป็นผู้นำนวัตกรรมวิชาการ พร้อมทุกด้านเพื่อเรียนดีมีสุขใจ